ค่ะ มื้อนี้มีเมนูง่ายๆมานำเสนออีกแล้วจ้ะ ต้มส้มหัวปลาจ้ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งเครื่องปรุงกันเนาะจ้ะเนาะว่ามีหยังแหน่ นี่จ้ะ พริก พริกที่เราตำใส่หอมไปแล้วจ้ะ มีหัวไชไค มะขามเปียก ข่า ใบบักกูด อันนี้ อั่น ยอดผักติ้วนะจ๊ะเนี่ย ยอดผักติ้ว แล้วก็ผักอีตู่จ้ะ แล้วก็หัวปลาจ้ะ แล้วก็เครื่องปรุงรสนั่นล่ะจ้ะ ไอ้ผงปรุงรส ผงชูรส น้ำปลา เกลือหั้นล่ะจ้ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันนะจ๊ะเนาะ จ้า นี่เนาะ เราต้มน้ำไว้ให้มันเดือดแล้วนะจ๊ะเนาะ เราก็ใส่เครื่องแกงเราลงไปเลยจ้ะ เราต้มไว้แล้วก็ตะไคร้จ้ะ ข่า ขามเปียกก็ใส่ลงไปเลยจ้ะ ขามเปียกกับยอดผักติ้วจ้ะ มันสิได้ออกส้มเนาะจ้ะเนาะ สิได้ออกรสส้ม ใส่ลงไปเลย ผักอีตู่ไว้ใส่ทีหลังนะจ๊ะเนาะ ก็ใส่หัวปลาเราลงไปเลยจ้ะ นี่หัวปลาเราใส่ลงไปเลย เราก็รอไว้ให้มันเดือดเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาปรุงรสกันอีกเทื่อหนึ่งจ้ะ จ้า หลังจากเราต้มไว้ประมาณห้านาทีได้แล้วเนาะจ้ะเนาะ มันเดือดแล้ว เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันจ้ะ คือเก่าคือเดิมล่ะค่ะ สายนัวขาดบ่ได้ ผงชูรสจ้ะ กับผงปรุงรสจ้ะนี่ รสดี ใส่ลงไปเลยจ้ะ หอมจ้ะ หอมใบบักกูด ต้มส้มแบบบ้านๆเฮาจ้ะ แบบอีสานบ้านเฮาเลยนี่ ต้มใส่บักขามเปียกเลย แล้วน้ำปลาใส่ลงไปนิดนึงนะจ๊ะ น้ำปลาแท้นะจ๊ะนี่ น้ำปลาย่างดี ใส่ลงไปนิดนึงจ้ะ เดี๋ยวเรามาชิมรสเบิ่งจ้ะ แซ่บแล้วจ้ะพอดีแล้วจ้ะ สุดท้าย ใส่ผักอีตูลงไปเลยจ้ะ ใส่ลงไปแล้วก็ปิดไฟเลยจ้ะ เดี๋ยวจังใดเดี๋ยวเราไปกินกันเนาะจ้ะ จ้านี่จ้ะหน้าตา ต้มส้มหัวปลาเฮาเนาะจ้ะเนาะต้มส้มแบบอิสานบ้านเฮา นี่ ต้มส้มใส่ใบบักขาม ใส่อั่นบักขามเปียกจ้ะ กับใส่ยอดไอ้ผักติ้วหน่อยหนึ่งจ้ะ นี่ ต้มส้มแบบลาวๆเฮาเลยจ้ะ นี่หน้าตาแต่แซ่บบ่จ้ะหอมขนาดเลย นี่ เดี๋ยวจั่งใดเฮาไปกินกันเนาะจ้ะเนาะ